เปิดดวงชาวลัคนากรกฎในช่วง สิบสี่ เมษายนถึง สิบสี่ พฤษภาคมกันค่ะ ดูเหมือนว่าตัวคุณเองในช่วงนี้มีแผนที่จะอยากได้อะไรโน่นนี่เต็มไปหมดเลย และดูท่าทางว่ามีเกณฑ์จะเสียตังค์ด้วยล่ะค่ะ ยังไงก็คุมการใช้จ่ายให้ดีๆนะคะ เพราะว่าของที่เล็งไว้เนี่ยมันดูเป็นอะไรที่แพงๆ หรือจะเป็นชิ้นใหญ่ๆไว้อยู่นะเนี่ย เรื่องการงานค่ะ ในเรื่องของงานนั้นก็ดูชิลๆมากเลย สบายๆ happy แล้วก็ไปเรื่อยๆค่ะ ถ้าเกิดงานมีปัญหาหรือว่าติดขัดก็จะเป็นตัวเราเองนี่แหละค่ะ ที่จะสามารถแก้ไขปัญหาให้จบลงได้ด้วยดีค่ะ ความรักนะคะสำหรับคนที่มีคู่หรือคนที่มีคนคุยนะคะ ก็มีความสุขดีค่ะ ไม่เข้าใจกันบ้าง แต่ก็เป็นปกติของมนุษย์คู่จ้า คนโสดนะคะ มีเกณฑ์ที่จะพบคนถูกใจ และรู้สึกว่าเข้ากันได้ดีค่ะ ในเรื่องของโชคลาภค่ะ ดูท่าทางจะมีโชคลาภอยู่เหมือนกันค่ะ ส่วนใหญ่จะได้มาจากเลขที่บ้าน หรือว่าอะไรที่เกี่ยวกับที่บ้านค่ะ แต่สำหรับคนที่ไม่ได้ไม่ได้ชอบเล่นการเสี่ยงโชคเสี่ยงพนันนะคะ ที่บ้านนะคะ ก็จะนำโชคลาภมาให้ อาจจะเป็นทำของกินมาให้เราเล็กๆน้อยๆ หรือว่าซื้อของให้กันก็ถือว่าเป็นโชคลาภได้แล้วค่ะ